Hold up, 영원할 거라 했어. 근데 결론은 되게 messed up. 왔다 갔다 가벼운 넌 핑퐁. 난 지금 너를 타는 거야 딩동.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลย วันนี้นะคะเรามีของใหม่ๆ มานำเสนออีกแล้ว เพราะว่าเราเป็นติ่งจ้ะนะก็เรื่องมันเกิดจากว่าถ่าย ไอ จี ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เห็นรูปจีซูจ้า รูปนี้เลย น่ารักมาก แล้วคืออันเนี้ยไปลงใน Vogue ไอ จี Vogue Korea เขาทาลิปอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าสวยมาก มันดูฉ่ำ มันดูว้าวนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราอ่ะจะต้องไปหายี่ห้อลิปอันนี้ แต่ว่ายังไม่ทันขาดคำนะคะ จีซูก็โพสต์รูปนะคะ เป็น Dior จ้า รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเราก็ได้มาแล้ว แต่ว่าเราได้มาไม่ครบสีนะคะ เพราะว่าไม่ทัน เป็น Dior รุ่นนี้นะคะ Dior Addict Stella Halo Shine นะคะ แท่งเขาสวยกรุบมากเลยทุกคน นุ่นมีสี่สีนะคะ แล้วก็จะมีสีหนึ่งเป็น gloss นะ แท่งเขาจะเป็นแบบนี้ ข้างในจะเป็น Dior สีชมพูอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น gloss นะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าราคาเคาน์เตอร์แบรนด์ปกตินะคะ ซื้อไหวอยู่ ถ้าจีซูทาก็ซื้อนะคะ ก็เลยจัดมาแล้วนะคะ ตัวลิปสี่สีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอชให้ดูกัน แล้วก็จะมี gloss หนึ่งสีนะคะ ที่คล้ายที่จีซูทาที่สุด รีวิวว่าเป็นยังไงนะคะ first impression ของนุ่นนะคะ จีซูอะทาแล้วสวยมากนะคะ จะไปสวยเหมือนเขาอะไม่ได้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นอะไม่ต้องเม้นนะว่าแบบไม่เห็นสวยเลยทาแล้วไม่เห็นเหมือนพี่จีซูเลย พี่นุ่นว่าปากมันแล้วแต่แบบสีปากของแต่ละคนด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากสีแรกกันเลยดีกว่า เป็นสีที่จีซูทาจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ก็คือเบอร์ ห้าสามหก นะคะ โอเค เราก็จะลบปากก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็จะมาลองกันนะคะ อันมันจะออกเป็นสีชมพูฟูเซียแบบบานเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ตัวลิปแท่งเขาน่ารักมากเลยทุกคน ตรงกลางเป็นรูปดาวนะคะ เพื่อที่จะใส่ตัว shimmer ลงไปตรงกลางนะคะ เวลาที่เราทาเนี่ย มันก็จะเป็นออกสีหน่อยๆ แล้วก็จะมี shimmer ตรงกลางแบบนี้เนื้อเขาจะออก feel แบบบางๆชายๆ ความรู้สึกมันบางเบามาก แต่แบบมีอะไรเคลือบอยู่บนริมฝีปากนะคะ feel เหมือนทาลิปมันที่มันบางเบาอะปากไม่แห้งแน่นอนอะนะเนื้อเนี้ยเพราะความชุ่มฉ่ำแบบสูงมากอันนี้คือนุ่นแบบทาทับๆกันอะสี่รอบห้ารอบอยู่นะทุกคน มันก็จะออกสีที่เยอะขึ้น มันไม่ได้เหมือน balm ที่มีสีสักทีเดียว เพราะว่า balm ที่มีสีเวลาที่เราทาทับๆกันอะสีมันไม่สามารถแบบบิวขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยสีมันแบบบิวมาได้ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ ไม่เหนอะหนะเลยกลิ่นก็คือหอมแบบออกแบบดอกไม้ดอกไม้นะคะนี่เบอร์ห้าสามหกเหมือนพี่ซูนะคะส่วนตัวนุ่นรู้สึกชอบเพราะว่าปกตินุ่นเป็นคนชอบทาลิปมันอยู่แล้วถ้าเป็น texture เนี้ยมันจะโอเคมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าปากแบบไม่แห้งเลยแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะเกาหลีเกาใจมากเลยไม่ติดนะคะทั้งเรื่องกลิ่นเรื่องเนื้อแต่สีอ่ะจะติดนิดนึงเพราะว่าน้องอ่ะมีสีที่สดใช่ปะผิวสองสีอาจจะได้อยู่แต่ว่าถ้าผิวคล้ำไปเลยเนี่ยอยากให้ไปลองสีที่ใช่ที่เคาน์เตอร์มากกว่าเพราะว่าราคาก็คือประมาณนึงเลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยอยากให้แบบได้ใช้ทุกวันจริงๆส่วนความติดทนเนี่ยเดี๋ยวนุ่นขอ test นิดนึงดื่มน้ำต่างๆนะคะผิวแหละดูออกก็คือติดนะคะบริเวณภาชนะที่เราดื่มน้ำแต่ว่าสีก็ยังอยู่บนนี้เช่นกันต่อมานะคะเราจะลองทาทับ gloss เพราะว่าในรูปอะพี่จีซูจะดูแบบว่าทา gloss ตรงกลางด้วยนิดนึงนะคะจะเป็นเบอร์เก้าเจ็ดหกนะคะลองดูกลิ่น gloss หอมมากหอมแบบขนมหวานๆนะคะ feel แบบคาราเมลคาราใจตัว gloss เอาจริงๆปะนุ่นรู้สึกว่ามันอะเนื้อคล้ายกันมากเวลาที่ปาดออกมาแล้วอะเพียงแค่ gloss มันมีความหนืดกว่าหน่อยนะคะสัมผัสที่ไปอยู่ตรงปากอะคล้ายกันมากเลยอะทุกคนเหมือนว่าจะให้เลือกว่าใครชอบพกแบบแท่งใครชอบพกแบบ gloss อะไรอย่างนี้เลยอะ gloss อะเนื้อ pigment เขาแน่นกว่าจริงแต่พอไปอยู่บนปากอะความไม่เหนียวและความรู้สึกชุ่มอะคือความรู้สึกเดียวกันเลยมันไม่ได้รู้สึกแบบหนักขึ้นหรืออะไรเลยนะคะอันนี้คือเทียบนะระหว่างเบอร์สี่ห้าสามหกนะคะกับ gloss เก้าเจ็ดหกเนาะสวยมากเหมือนพี่ซูยังคือเนื้อนุ่นชอบทั้งสองนะคะทั้งตัวแบบ Halo Shine กับตัวแบบ gloss นะคะต่อมาเนี่ยเรามาลองสามสีที่เหลือดีกว่าที่พี่จีซูไม่ได้ทาเพราะว่าอีกสีหนึ่งที่พี่จีซูทาสวยมากคือหกเจ็ดสามแต่ว่าเราไม่ได้มานะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสามสีที่เหลือนะคะต่อมานะคะเป็นเบอร์หกหกเจ็ดนะจะเป็นสีแบบ feel พี่นุ่นมากนะคะก็คือจะเป็นแบบ nude nude ใสๆนะคะจะบอกว่าตอนลองที่หน้าเคาน์เตอร์ก็คือแบบสีนี้ต้องยังไงก็ต้องนะคะมันเบามากคือมันเบากว่าเบอร์แรกนะคะเฮ้ยมันบิวได้จริงๆทุกคนคือมันเข้มขึ้นจากตอนแรกครั้งแรกที่ทาไปมันจะสีเหมือนสีปากพี่นุ่นเลยแต่พอแบบนุ่นวนไปเรื่อยๆอ่ะสักสามรอบสี่รอบอ่ะสีมาสีนี้สวยมากหกหกเจ็ดนะคะมีความธรรมชาตินะคะสามารถแบบว่าทาไปมหาลัยทาไปโรงเรียนได้นะคะชั้นเดียวได้อยู่เหมือนลิปมันปังมากหกหกเจ็ดนะคะถ้าใครมองหาสี everyday look อะสีนี้ได้เลยชูป้ายไฟเลยจริงป้ายไฟเป็นกระจก blackpink ไปอีกเบอร์ต่อมานะคะจะเป็นเบอร์เก้าเจ็ดหกนะนี่เดี๋ยวลองที่หลังมือให้ดูนะคะตัวนี้จะอยู่ระหว่างเบอร์ห้าสามหกกับหกหกเจ็ดจะมีความรู้สึกว่าแบบห้าสามหกก็จะสว่างกว่านี้นะคะแล้วก็หกหกเจ็ดเนี่ยก็จะ drop กว่านี้ให้ความรู้สึกที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางแต่ว่าเขาจะอมส้มกว่าหน่อยนึงนะในความรู้สึกของพี่นุ่นโอเคเรามาลองกันดีกว่าได้อยู่นะแม่ glitter ก็คือเต็มปากเลยตอนนี้ อืม สวย นี่นะคะ ดูไม่โทรมช่วยทำให้แบบหน้าเราสว่าง คนผิวสองสีก็ใช้ได้ไงสีนี้นะคะ ต่อมานะคะสีสุดท้ายที่พี่นุ่นได้มานะคะ ก็คือสี หกหกเก้า เนี่ยจะเป็นสีโทนส้มนะคะ แต่ว่าส้มเนี้ยก็คือไม่ได้ส้มแบบส้มแรงนะคะ จะเป็นแบบสีออกแบบโอรสโอรสหน่อย ดูเกาหลีเกาใจ เชื่อว่าคนขาวอะทาสีเนี้ยสวยมาก อืมสีนี้ปังอยู่นะ ทาแล้วมันแบบขับผิวขาวขึ้นมานะคะ แต่ว่าส่วนตัวโหวต หกหกเจ็ด ที่สุดนะ เพราะมันดูแบบเออตุ่นๆหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสวอตทุกสีให้ดูเลยที่หลังมือนะคะ ก็จะเริ่มจาก ห้าสามหก เนาะ ห้าสามหก ก็คือสีที่พี่ซูทาจริงๆนะคะ ต่อมาจะเป็นเบอร์ หกหกเจ็ด เรียงตามที่พี่นุ่นสวอตเลยเนาะแต่ชอบจริง หกหกเจ็ด อะให้ ต่อมานะคะเป็นสี เก้าเจ็ดหก นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะจะเป็นเบอร์ หกหกเก้า นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับสีสีที่พี่นุ่นฟาดมา ต่อมานะคะเราก็จะมาดู gloss อีกหนึ่งสีกันว่ามันเป็นสีแบบไหนแล้วเนื้อ texture มันแบบไหนนะคะ เพราะเมื่อกี้นุ่นทาทับลิปใช่ไหมอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกเต็มที่ว่าเนื้อเป็นยังไงหนืดไหมอะไรยังไงนะคะ gloss อะ pigment เขาจะแน่นกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความแบบ shine กว่ากลิ่นจะคนละกลิ่นนะคะ นุ่นชอบกลิ่น gloss มากกว่า นุ่นโหวตกลิ่น gloss มากกว่านะคะ นุ่นชอบเบอร์ gloss จะเป็นเบอร์ เก้าเจ็ดหก นะ เนี่ยทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากได้ความติดทนอะสำหรับคอลเลกชันนี้ก็คือ no นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ความชุ่มชื่น ดูธรรมชาติได้ เราก็จะมาลอง gloss กันนะคะ ครั้งเนี้ยลบเลย แล้วทาเลย กลิ่นหอมมาก gloss เขาจะมีความฉ่ำวาวกว่า pigment เด่นชัดกว่า กลิ่นหอมกว่า แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะอาจจะแบบมีเหนียว มีความมวลเหนียวกว่าหน่อยนึง แต่ก็คือไม่ได้เหนอะหนะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวลิปอะมันจะ feel ชุ่มชื้นและบางเบากว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ gloss ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ตัวลิปนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าถ้าโหวตให้ซื้ออยากให้ซื้อเป็นก็คือ หกหกเจ็ด นะคะ ส่วนใครที่แบบเป็นติ่งพี่ซูอ่ะก็ต้องซื้อ ห้าสามหก ต้องซื้ออยู่แล้ว แต่นุ่นโหวต หกหกเจ็ด ด้วย เพราะว่ามัน everyday look นะคะ คือเราสามารถแบบทาได้ในชีวิตประจำวันจริง ประมาณนี้เลยสั้นมากคลิปนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากตำช่วงนี้ก็สามารถตำออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบชอบพี่นุ่นทาสีไหนนะ ก็สามารถเมนมาบอกพี่นุ่นได้เลยนะคะ นี่ก็มาลองให้ดูนะจ๊ะนิดหนึ่งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าไปลืมอุดหนุน ห้าสามหก ด้วยของพี่จีซูสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ใครอยากให้รีวิวอะไรของสาวๆ Blackpink อีกก็เมนมาได้เลยนะจ๊ะ บาย